สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีมังกรและลัคนามังกรทุกท่านนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ผู้อ่านก็ตั้งใจมาทำคลิปดูดวงล่วงหน้านะคะ เพื่อเป็นการทำนายทายทักระหว่างครึ่งปีหลังนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ถึงเดือนธันวาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 นี้นะคะ ซึ่งเราก็เดินทางกันมาจนถึงกลางปี ซึ่งระยะเวลามันค่อนข้างไวมากนะสำหรับผู้อ่านนะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีความเชื่อในเรื่องนี้หรือไม่นะสำหรับผู้อ่านแล้วค่อนข้างเชื่อมากๆที่ ทุกๆครั้งที่เรามีการเกิดแก่เจ็บตาย เวลาเราเกิดมานะคะ เรามักจะมาพร้อมกับสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นกายของเราจิตวิญญาณของเรามาพร้อมกับเรา และก็จะมีดวงดาวอีกดวงหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับเราเช่นกัน ที่มันผูกพันกับเรามานะตัวเรามักจะเปลี่ยนแปลงไปตาม ลักษณะหรือว่าการเคลื่อนย้ายของดวงดาวเราหรือของปีนักกษัตริย์ที่ตกดวงชะตาเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่มีการเปลี่ยนแปลงของดาวแต่ละช่วงจังหวะนั่นหมายความชีวิตของเราก็จะมีการผันเปลี่ยนวนเวียนหมุนการเจอเรื่องเดิมๆการไปเจอเรื่องใหม่ๆการย้อนกลับมาเจออะไรบางอย่างที่คล้ายๆมันมักจะเป็นอยู่แบบนี้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการอ่านดวงดูดวงของผู้อ่านก็จะดูในเชิงลักษณะความเชื่อความตั้งมั่นกับสิ่งที่มันจะบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะเพราะฉะนั้นคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณอยู่กับผู้อ่านนะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราโคจรมาเจอกันเพราะเราทั้งคู่มีความเชื่อแบบเดียวกัน นะคะเอาเป็นว่านะคะไพ่อยู่ด้านหน้านี้เป็นไพ่ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรและผู้อ่านขออนุญาตเปิดดวงทำนายดวงให้กับท่านนะคะผ่านใบแรกคุณได้ไพ่มหาโชค นะคะไพ่มหาโชคไพ่แห่งดวงดีที่สุดรองจากไพ่ The Sun นะคะเพราะอะไรไพ่มหาโชคตัวนี้เป็นไพ่แห่งการเงินข่าวดีความยินดีสิ่งดีๆที่กำลังจะได้รับเรื่องราวต่างๆนานาที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่คุณกำลังเจอผู้อ่านสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่ Ace of Pentacles นะคะหรือไพ่มหาโชคไพ่ราชาโชคตัวนี้บ่งบอกถึงเร็วๆนี้ในช่วงครึ่งปีหลังนับตั้งแต่วันที่คุณกำลังเจอผู้อ่านนะตอนนี้คุณจะมีโอกาสได้ยินข่าวดีข่าวดีจากไหนข่าวดีจากทางไกลข่าวดีจากทางไกลที่กำลังจะมาอยู่ใกล้ตัวที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ที่มันทับตัวของชาวราศีมังกรลัคนามังกรอยู่แบบนี้ข่าวดีจากคนที่คุณรอคอยข่าวดีจากเรื่องราวที่คุณกำลังรอคอยมันกำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปชาวราศีมังกรคุณเตรียมตัวรับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน ที่คุณไม่เคยได้มาก่อน ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมี ความโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณไปบนบานศาลกล่าว เจ้าที่เจ้าทางที่คุณนับถือ ปู่ย่าตายายที่คุณได้ไปทำบุญให้ เจ้ากรรมนายเวรที่คุณกรวดอุทิศส่วนกุศลให้ สิ่งเหล่านั้นกำลังจะเปิดทางเปิดดวง ให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกร นะคะ มีบุญบารมี มีผู้คนเขาให้ความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อนะคะ ให้โชคให้ลาภเทวดาฟ้าดินเป็นใจ ได้มอบสิ่งดีให้กับชาวราศีมังกร คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ ได้จับเงินก้อน ได้เงินที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะได้ในชีวิต งานคุณก็จะได้งานที่มีบริษัทที่สามารถให้เงินเดือนของคุณมากกว่าที่คุณคิด มากกว่าที่คุณคิดไว้ ตั้งไว้ นะคะ หรือเขียนไว้บนในเรซูเม่คุณจะได้ตามมากกว่านั้นนะ คุณจะมีสิ่งดีๆตามมาเกิดขึ้นอีกมากมายมหาศาล ถูกทับตัวด้วย9เหรียญ 9เหรียญเป็นไพ่ของราชินี9เหรียญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความสุข การที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณผ่านเรื่องราวต่างๆ ความเหน็ดเหนื่อย ความเหนื่อยล้านะคะ การที่คุณฝ่าฟันเรื่องราวดูแลครอบครัวคนรักลูกเต้านะคะ ตัวเองมาด้วยคนเดียว บากบั่นด้วยตัวเอง นะคะ ทำอะไรมาด้วยตัวเองนะ สู้ฝ่าฟันอะไรมาด้วยตัวเอง ถึงคราวที่ครึ่งปีหลังนี้เป็นต้นไป ชาวราศีมังกรลัคนามังกรของผู้อ่าน คุณจะพบเจอแต่ความรุ่งเรืองไม่ขาดสาย การเงินจะเข้ามา ซ้ายขวาหน้าหลังหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง โดยเฉพาะใครก็ตามที่มีที่ดินอยู่แล้ว ที่มีบ้านอยู่แล้ว ที่มีอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว ที่มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว อาจจะไม่รวมกับงานประจำ มันจะก่อเกิดผลกำไรพัฒนาเป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นธุรกิจการเงิน เป็นสวนเป็นไร่ เป็นเงินเป็นทองขึ้นมา ที่ดินที่ไม่เคยถูกพัฒนาอะไรก็จะกลายเป็นมีมูลค่าขึ้นมา มีคนมาเช่าได้กำไร เอาไปทำธุรกิจผลไม้สวนนั้นสวนนี้ก็จะเป็นกำไร มีเงินมีทองก่อเกิดจากทรัพย์สมบัติที่คุณมี หรือก่อเกิดจากสิ่งที่คุณนั้นได้ทำได้ลงแรงไว้ ไม่ว่าจะผ่านมานานแสนนานเท่าไหร่แล้วก็ตาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณจะได้มูลค่านั้นกลับคืนมา หรือประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำนะคะ มันจะมาจากผลงาน มันจะมาจากสิ่งที่คุณได้ลงมือ ได้ลงแรง ได้วางคิดวางแผน ได้ลงมือทำนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีใครให้ความช่วยเหลือคุณมากนักนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดูแลครอบครัว ให้ความช่วยเหลือคนอื่นเยอะแยะนะคะ ไม่เคยปฏิเสธนู่นนี่นั่น แต่พอมาถึงคราวตัวเอง ไม่ค่อยมีใครเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือเวลาเดือดร้อนมาเราแบกหน้าไปหาใครไม่ค่อยได้ แต่คุณรู้ไหมคะ เพราะความดีความขยันหมั่นเพียรความอดทน มันทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองใบนี้ที่ประกบข้างกับอนาคตที่เขากำลังจะประทานพรเรื่องราวดีๆให้คุณ ทำให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรของคุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ตัวเองทำ ในงานที่ตัวเองทำ ในสิ่งที่ตัวเองทำ ผู้อ่านเชื่อว่าชาวมังกรเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เพราะอะไร เพราะคุณเป็นดิน คนที่เป็นชาวธาตุดินเหมาะแก่การที่ทำอสังหาริมทรัพย์ เหมาะแก่การที่จะพัฒนาที่ดิน เหมาะแก่การที่ทำรีสอร์ท ทำสวน ทำไร่ ทำเกษตรกร ทำค้าขายเกี่ยวกับผลไม้ ดอกไม้ สวน ต้นไม้ ปุ๋ย ดิน เคมีต่างๆ เกี่ยวกับดิน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับที่ดิน สวนต่างๆ เกี่ยวกับนี้ คุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีได้เลยนะ เพราะว่าอะไร คุณเห็นไพ่2ใบนี้ไหมคะ 3ใบนี้ง่ายๆ คุณเห็นอะไรที่มันเหมือนกันไหม อย่างใบแรกที่เป็นใบชะตา เจ้าชะตาของคุณเลยคือราชาโชค เนี่ยค่ะ คือเงินมันหล่นลงมาในมือแบบฟุบเลย คือคุณจะได้โชคลาภแบบไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข่าวดีที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตชาวราศีมังกรนะคะ นี่คือพืชพันธุ์ที่ดินไร่นา ไม่ว่าจะคุณจะมองเป็นคาเฟ่ จะมองเป็น สวนผลไม้นะคะ พรีเวดดิ้ง จัดงานเลี้ยงจัดอะไรตามสวนตามคาเฟ่ตาม สถานที่ของคุณที่จะจัดเลี้ยงอะไรๆก็แล้วแต่ สวนองุ่น สวนทุเรียน สวนมังคุด สวนผลไม้ สวนผักนะคะ สวนต่างๆก็แล้วแต่ นะคะ และ9เหรียญมาจากไหนคะ 9เหรียญก็มาจากพืชพันธุ์ สวนผักนะคะ ผลไม้องุ่น ต้นไม้ ดอกธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ ออกดอกออกผล คู่สนับสนุน ตำแหน่งที่4 คู่สนับสนุน คู่อุปถัมภ์ คู่ครองคนรัก อยู่ด้วยกันมีความสุขเป็นไรคะ นี่คือพวงดอกไม้ ก็คือดอกไม้พืชพันธุ์นานาชนิด มาจากการที่คุณพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ พัฒนาที่ดิน พัฒนาสิ่งที่คุณเป็นอยู่ มรดกตกทอดที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่มีไว้ให้นำมาพัฒนา หรือตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ซื้อที่ดิน เป็นของตัวเอง ซื้อบ้านของตัวเอง และทำเป็นธุรกิจ พัฒนาจากสิ่งตัวเองมีและประสบความสำเร็จ ด้วยความที่การเงินนะ มันมาหลากหลาย เพราะอะไร เพราะคุณมีงานประจำที่คุณทำอยู่แล้วเห็นไหมคะ ที่คุณจับมือแบบไม่ปล่อยเลย แต่อีก2อันนี้ถ้าเป็นอะไร เป็นงานเสริม เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคุณไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะ อนาคตและเป้าหมายของคุณน่ะ ต้องการเป็นคนที่ เป็นเสือนอนกิน นั่งอยู่บนแท่น มีไม้กายสิทธิ์ มองเห็นถึงความสำเร็จของดอกทานตะวัน เป็นคนที่มีเซนส์รู้ว่าจะพัฒนาทำอะไรตรงไหนแล้ว ประสบความสำเร็จ คุณอยากเป็นเสือนอนกิน คุณอยากเป็นคนที่มีเงินเยอะๆ แล้วได้ไปช่วยเหลือนะ ได้ไปช่วยเหลือ ได้ไปทำบุญทำทาน ไปทำศีลทำทาน ไปได้ไปวัดเข้าวัดเข้าวา คุณอยากมีเงิน คุณอยากประสบความสำเร็จแบบนั้น เพราะคุณอยากมีเวลาได้เอาเงินที่คุณได้มาเนี่ย มีโอกาสได้ไปทำบุญ เพราะคุณเป็นคนที่ใจบุญ คิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเงินมีทองขึ้นมา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีขึ้นมา มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูฉันขึ้นมา ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัล ไม่ว่าเงินนั้นจะมาจากการได้แบบไหนก็ตาม ขอแค่ไม่ใช่เป็นแบบทุจริตหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอยากไปทำบุญทำทาน อยากมีเวลาได้ไปทำบุญกับเขาบ้าง ได้ตอบแทนพ่อแม่ ได้ตอบแทนคนรักอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนคิดดีทำดี สิ่งเหล่านี้ถึงเกิดไงคะ นะ สิ่งเหล่านี้ถึงเกิดกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ในช่วงจังหวะนี้เตรียมตัวรับทรัพย์ตั้งแต่ครึ่งปีหลังไปได้เลยนะ ธุรกิจของคุณทุกอย่างเป็นไปได้หมด การได้ไปทำธุรกิจใหม่ๆ การได้ไปทำงานที่ใหม่ๆที่ได้เงินดีๆ ที่เป็นคู่ค้าอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ บริษัทต่างชาติก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งในช่วงจังหวะเดือนมิถุนาตัวคุณเห็นไหมคะ อาจจะได้ทำธุรกิจ ถ้าคุณเปิดร้านขายน้ำ เปิดร้านขายอาหาร เปิดร้านขายของกินเครื่องดื่มต่างๆ แบบในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จที่ผ่านมานะ ผู้อ่านจะบอกว่าหากชาวราศีมังกรนะ คุณจะให้ใครมาคอยช่วยเหลือคุณนะไม่ค่อยมีหรอก นะคะ แต่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วคุณทำสำเร็จเพราะอะไร เพราะคุณจะรวยมาด้วยลำแข้งของตัวเองล้วนๆ แม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เด็ดเดี่ยว ดูแลตัวเองเนี่ย คือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนเก่งหาเงินเก่ง นะคะ เพราะฉะนั้นหาในตำแหน่งของคนที่เข้ามาอุปถัมภ์เรามาช่วยเหลือเราไม่ค่อยมีนะ คุณเป็นคนที่ทำคุณใครไม่ค่อยขึ้น แต่ทำบุญแล้วได้ อย่าไปทำบุญกับคน หากเราทำแล้วไม่ได้ ให้ทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญกับสัตว์เลี้ยง ทำบุญกับ สัตว์เร่ร่อน นะคะ สิ่งมีชีวิตอื่นๆทำได้หมด แต่ไปทำกับคน เพราะว่าเราทำแล้ว มันไม่ได้อะไรตอบแทน นะ แต่เราอาจจะหวังดีได้ ทำตามกำลังเราได้ค่ะ ไม่ขัดนะ ทำได้ แล้วก็ในช่วงจังหวะของเดือนนี้นะ สิงหา กรกฎาสิงหา ผู้อ่านอยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุเนาะ นะ ต้องระวัง ให้ไปบริจาคเลือดซะ เป็นไปได้ไปบริจาคเลือดนะคะ ให้ไปบริจาคเลือด ให้ไปฉีดยาบำรุงนะคะ ให้ไปซ่อมบ้านซะ ให้ไปซ่อมรถ เอารถเข้าอู่ นะคะ ในช่วงจังหวะ กรกฎาสิงหาระวังสุขภาพ ระวังเลือดตกยางออกนะ ให้ระวัง ไม่ต้องไปกลัว แต่ให้ระวังนะ พอมาเข้าจังหวะของเดือนนะคะ กันยาตุลา นี่คืออะไรคะเพื่อนๆ นี่คือโชคลาภอีกก้อนหนึ่ง หลังจากก้อนนี้แล้ว ก้อนนี้แล้ว ก้อนนี้แล้ว คือก้อนหนึ่ง ความมุ่งหวังของคุณ ความปรารถนาของคุณ อยากมีธุรกิจ อยากได้เงิน อยากได้กำไรจากธุรกิจ อยากมีคนมาสนับสนุน อยากมีคนเป็นพ่อบุญทุ่ม แม่บุญทุ่ม อยากมีคนมาว่าจ้างเราเงินเดือนเป็นแสน อยากมีคนมาว่าจ้างเราเงินเดือนเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน อยากได้บ้าน อยากได้รถ นี่ค่ะ กันยาตุลา คุณจะได้ แล้วแถมปลายปีพฤศจิกาธันวา ได้เงินจากค่าโน่นนี่นั่น ได้เงินจากธุรกิจ ได้เงินจากผู้ประกอบการที่เขาให้เรา ได้เงินจากเจ้าหัวหน้าเจ้านาย ได้เงินจากเงินเดือน ได้เงินจากโบนัส ได้เงินจากธุรกิจที่คุณไปทำ ออกดอกออกผลเป็นงอกเป็นเงินขึ้นมา จนคุณได้นำเงินไปลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่เป็นของคุณ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วในช่วงจังหวะปีใหม่นะ ผู้อ่านจะบอกเลยว่าให้ไปทำบุญเยอะๆนะ ให้ไปทำบุญเยอะๆ หรือทำบุญไว้เลยนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังผู้อ่านจะให้ระวังเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะ เป็นไปได้ ผู้อ่านอยากให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ ถ้าเราไม่มีโอกาสไปวัดไม่เป็นไร กลางคืนสวดมนต์แผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรปุ๊บ เอาน้ำในแก้วไปหยดลงดิน อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำได้ทุกวัน ทำไม่ได้ทุกวันไม่เป็นไร ทำให้ได้ทุกวันพระ เช้ามาใส่บาตรถ้าใกล้บ้าน เดินทางไปที่ทำงานไปไหนถ้าเห็นพระใส่บาตร เราไม่ต้องนึกถึงในเรื่องของพระเรื่องอะไร เราตั้งใจทำบุญ กลับมาปุ๊บ หรือตรงนั้นมีที่กรวดน้ำก็ทำเลยค่ะ นะคะ แล้วชีวิตของเพื่อนๆ เจ้ากรรมนายเวรจะเปิดทาง ให้ตัวคุณประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณคิดไว้ มากกว่าที่คุณคิดไว้ค่ะ นะคะ เรามาดูไพ่3ใบ ในเรื่องของความสำเร็จเรื่องการงานและการเงินนะคะ แต่ผู้อ่านห่วงสุขภาพอย่างเดียว เพราะว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกรตัวคุณอ่ะค่อนข้างทำงานหนัก ค่อนข้างเป็นคนที่คือถ้าทำอะไรอ่ะคือทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดแรง ขอให้ประสบความสำเร็จให้มองเห็นโดยไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะ 7เหรียญเห็นไหมคะ การเงินเห็นไหมมา 7เหรียญ คิงดาบ โอ้ เป็นคนที่จริงจัง คือเป้าหมายคือชัดเจนมาก ฉันมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นการงานยังไงก็สำเร็จ คุณเตรียมตัวเป็นอย่างที่ผู้อ่านบอก คุณอยากเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เสือนอนกินใช่ไหม เป็นได้เลย ราชาดาบมาขนาดนี้ สิ่งที่คุณดีอย่างหนึ่งที่ชาวราศีมังกรมีนะ ความที่คุณเป็นคนที่มุทะลุดุดัน เป็นคนไม่ฟังใคร เป็นคนที่ถ้าจะทำปุ๊บฉันมั่นใจ ถ้าฉันจะซื้ออันเนี้ยฉันจะซื้อเพราะฉันรู้ว่าอันเนี้ยจะมีมูลค่า ถึงแม้ใครจะบอกว่าอุ้ยซื้อทำไม มูลค่าอะไรตรงไหน คุณรู้ คุณตั้งใจ จะซื้อบ้านหลังนี้ฉันจะซื้อตรงเนี้ยวันหนึ่งที่ดินจะขึ้น คุณรู้ คุณเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่จะทำอะไรโดยที่ไม่คิดนะ คุณเป็นคนที่มีความมุทะลุบวกกับความมั่นใจความแน่วแน่ The Magician ขั้นเทพ The Magician คือขั้นเทพ ความคิดแบบว่าไอเดียใหม่ๆทำอะไรแล้วได้ ไปตรงไหนแล้วได้ดี ไปมูตรงไหนแล้วได้ดี นี่คือการเริ่มต้นที่มีเป้าหมาย การงานคุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ธุรกิจก็จะได้จับอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจคือมันเป็นเงินมาตั้งแต่แรกเลย มันเป็นเงินมาตั้งแต่แรก ไพ่13 ไพ่พีซ ไพ่แห่งความสุขนะคะ ที่ อย่างที่บอกค่ะ ที่ผ่านมาคือตัวคุณค่อนข้างเหนื่อย คือทำอะไรคนเดียว สู้คนเดียว สู้ลำพังนะคะ ดูแลครอบครัว ดูแลลูก ดูแลคนรักนะคะ มันจบสิ้นแล้ว release the past ปล่อยอดีตไปค่ะ ปล่อยอดีตไปเลย there is a more enriching future coming สุดยอดมาก คือสิ่งดีๆในอนาคต มันจะทำให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะตามมา นี่คือความสำเร็จ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวค่ะเพื่อนๆ Strength ความสำเร็จ เห็นไหมคะ ปัญหาอุปสรรคหนักหนาแค่ไหน สิงโตที่ว่าใหญ่ค้ำฟ้าที่ว่าใหญ่เป็น เจ้าป่าเจ้าอะไรยังอยู่ภายใต้การดูแลของคุณ นั่นหมายความว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องงานเรื่องเงินที่เคยมาหนักๆมา มันจบสิ้น มันจะทำให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรประสบความสำเร็จไปตามไพ่ใบแรกเลย คือราชาโชค ราชาโชคเท่านั้นที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะได้ แถมคู่รักสนับสนุนคนรักคู่ครองในอนาคตที่กำลังจะมาเห็นไหมคะเนี่ยทับตัวอย่างเงี้ย คนรวยเท่านั้น นะคะ ต่างชาติด้วย คนทางไกล คนที่มาอยู่ใกล้ๆอาจจะมาเจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวความรัก เอาคนรักแบบคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน คนที่มีคู่มาก่อน นะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ ผู้อ่านต้องพูดแบบนี้เนาะ คือด้วยความที่ตัวเราอาจจะ ชินชากับการที่มีคนรักมีอะไรแล้วไม่ค่อยใส่ใจหรือเป็นคนที่เฉยๆกับคนรักเป็นคนที่คนรักจะทำอะไรแล้วแต่เขานะคะ ตัวเราสามารถอยู่ได้สามารถหาเงินเองได้สามารถช่วยเหลือครอบครัวเองได้คือเหมือนคุณก็ไม่ได้ใส่ใจเขาแล้วอะเหมือนแบบบางทีก็รู้เลยแหละว่าแฟนตัวเองคนรักตัวเองเป็นคนเจ้าชู้มีคนเข้ามาหาอยู่แล้วนะคะ ก็อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ฉันก็คือฉันพร้อมที่จะอยู่แบบมีความสุขของฉันอยู่ในจุดของฉันอยู่กับครอบครัวของฉันอยู่กับลูกของฉัน นะคะ คุณจะรู้สึกแกร่งรู้สึกเก่งรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกยืนหยัดได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีเขาก็ได้มีคนเข้ามา ทำให้ครอบครัวของคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะคะเกิดความหวาดระแวงแล้ววันนึงแบบว่าคือคุณทำใจแล้วอะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันก็ต้องอยู่ได้มันเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าเพื่อนๆนะคะอย่าไปคิดมาก คุณจงรู้ไว้ว่าชาวมังกร ตัวคุณ คุณไม่มีใครคุณอยู่ได้ เพราะอะไรเพราะตัวคุณสู้มาอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าคนอื่นไม่มีคุณ เขาอยู่ไม่ได้ ให้นึกเสียว่าถ้าเขาจะไป ไม่มีใครหาได้ดีเท่าอยู่กับชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นจงภูมิใจในตัวเองว่าเราเป็นแบบนี้เราอยู่แบบนี้ คือเราดีแล้ว เราดีมาก เราอยู่ได้โดยไม่มีใครก็ได้ แต่คนอื่นอยู่ไม่ได้แน่ๆหากไม่มีคุณ ให้คุณจงมั่นใจและเชื่อใจ ในชีวิตใน ความศรัทธาของตัวเอง การรักตัวเอง การปลูกฝังตัวเองที่อยู่กับความสุขความสำเร็จนะ คนอื่นอยากแย่งคนอื่นดูไม่มีค่าดูไร้ค่าให้เขาแย่งไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคนคนนั้นไปไหนไม่รอด ยังไงก็ต้องมาอยู่กับชาวราศีมังกร นี่คือคู่รักของคุณ คนรักของคุณเขาจะอยู่กับคุณ ยังไงเขาก็เลือกคุณ เนี่ยค่ะ เพราะอะไรคะ ราชินีคุณเก่งแค่ไหน ราชาโชค คุณเป็นคนที่ คิดดีทำดีหวังดีโชคดีตลอด คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว คนรักของคุณไม่มีทางที่จะ คืออาจจะเป็นคนกระล่อนกระล่อนหน่อยๆ ทำให้คนอื่นแบบมาอยู่ แต่พอมาอยู่กับคุณเนี่ย เขาทิ้งคุณไม่ได้ คนเนี้ยไปจากคุณไม่ได้ คิดง่ายๆว่ายังไงคุณก็ถือ ไพ่เหนือกว่า นะ บอกแค่นั้น ใครอยู่กับชาวมังกรรวยทุกคน ชาวมังกรอยู่ที่ไหนมีเงินไม่ขาดสาย เพราะเป็นคนที่ฉลาดในการหาเงินเป็นคนคิดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงมั่นใจในตัวเองนะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดไม่ว่าคุณจะ คุยกับใครอยู่กับใครไปไปมามาหรือเป็นโสดแบบไม่มีใครเลยก็แล้วแต่ ดวงคุณปังมากรู้ไหมคะ ชาวมังกร ยิ่งโสดยิ่งสวย ยิ่งโสดยิ่งรวย ยิ่งโสดยิ่งหล่อยิ่งดูดีนะยิ่งมีเสน่ห์จะมีคนเข้าหา จะมีคนเข้ามาชอบมามากมาย จะเป็นคนทางไกลด้วย เป็นคนต่างชาติอาจจะเจอผ่านจากการทำงาน อาจจะเจอผ่านการสื่อสารประสานงาน อาจจะเจอจากการที่เราได้ไปดีลงานไปอะไรด้วย ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสัญญาต่างๆ คุยกัน คุณมีโอกาสเจอ นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะเลิกลากับคนรักไปกับคนนั้นไปได้ไม่นานอะไรก็แล้วแต่โอกาสเจอมีและคนนี้บอกเลยว่ามาพร้อมดวง มาพร้อมดวง ตัวคุณเองก็ไปพร้อมดวง ดวงคือแบบว่าดวงกับดวงเจอกัน ดวงแข็งกับดวงแข็งเจอกัน คือเงินกับเงินเจอกันมันจะออกเป็นทองเข้าใจไหมคะ คือเงินกับทองคือจะอยู่ด้วยกันเลยคนนี้มีเงิน นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคนจริงจังกับคนรัก เป็นคนปกป้องคุณได้ คนคนนี้ปกป้องดูแลคุณได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ไหน เขาเป็นคนที่สามารถพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะ ให้โอกาสอะไรต่างๆนานา เป็นคนที่จะสู้กับคุณไปได้ คนนี้มีเงินนะ คนนี้มีเงินนะ อีกสักใบ คนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ว่าคุณอยากได้อะไร คนนี้จัดสรรให้สรรหาให้ คนนี้มีพลังในมือ มีพลังในคำพูด นั่นหมายความว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาไม่ใช่ย่อยนะ ต้องดีมากๆเลยนะ คนนี้มีพลัง ต้องมีอะไรวิเศษพิเศษในมือของเขาในคำพูดของเขาที่จะสามารถช่วยเหลือหรือทำอะไรให้กับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรได้ ตำแหน่งคู่รักตำแหน่งคนครองในฝันคุณคือต้องเป็นราชาเหรียญท่านรวยเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณได้แน่นอนเนี่ยค่ะ Justice คนนี้เป็นคนที่ ให้แบบ ให้เป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่นรถมีความจำเป็นไปทำงานบ้านมีความจำเป็นต้องอยู่ไม่ต้องไปเช่าคอนโดมีความจำเป็นต้องซื้อต้องอยู่เพราะไปเช่าก็ราคาไม่ต่างกัน ให้คนนี้เป็นคนที่ให้แบบมีเหตุมีผลเป็นคนที่เปย์แต่เปย์แบบมีเหตุและมีผลไม่ได้ให้เหมือนแบบ ดันทุรังแบบให้แบบสเปะสปะไม่ใช่แต่ให้เป็นชิ้นของสำคัญ เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยทำงานดีด้วยมีลูกน้องมีบริวารเยอะด้วยนะคะมีลูกน้องมีบริวารเยอะด้วยใคร The Star เป็นคนที่ เป็นคนสำคัญในองค์กรของเขาไม่ว่าเขาจะเป็นอยู่ในระดับ MD GM ตำแหน่ง Manager อะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เป็นคนที่มีความสำคัญในองค์กรเขาเป็นคนที่ มีบริวารเยอะ มีธุรกิจมีเงินเป็นของตัวเองเยอะ อย่างน้อยแหละคนนี้ก็ต้องเป็นคนที่ชอบลงทุน หนึ่งละไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการซื้อกองทุนซื้อเล่นหุ้นเล่นสต็อกเล่นอะไรก็แล้วแต่เพราะอะไรเพราะไพ่ตำแหน่งที่9กับที่10เนี่ยของคุณเนี่ยได้ไพ่ราชาเหรียญกับ7เหรียญ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเข้าหาคุณเนี่ยคุณมีโอกาสได้เจอเขาช่วงประมาณสักโน่นแหละค่ะ กันยาตุลาจนถึงเดือนธันวามีโอกาสได้เจอใช่ ธันวามีโอกาสได้เจอ เขาอาจจะมาหา มาดูลาดเราดูอะไรแถวเมืองไทยดูงานดูอะไรทำกำลังเดินทางมาอาจจะหางานทำงานออนไลน์เขาอาจจะมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีหรือมีงานของเขาอยู่แล้วที่เป็นงานประจำอาจจะมีโอกาสมาทำที่แถวนี้ อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับการเรียนการสอนการ training การให้ความรู้การอะไรแบบออนไลน์หรือเปิดธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์หรือพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอที นะคะเว็บไซต์ต่างๆผู้อ่านก็บอกไม่ถูก The Moon เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้านะคะไม่ได้เหมือนมาเจอกันแบบนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนอยู่ข้างหลังอยู่เบื้องหลังน่ะอาจจะเป็นสอนออนไลน์ แบบวิดีโอหรือว่าแบบเปิดคอร์ส training อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินพวกนี้มันได้เงินมาง่ายๆนะคะเขาไม่ต้องมาทำงานประจำเหมือนเราต้องบอกเลยว่าคนเนี้ยเปย์แต่เปย์แบบมีเหตุมีผลและคนนี้ก็เป็นคนฉลาดในการทำเงินด้วยแน่นอนถ้าเขาจะใช้ชีวิตสักอย่าง สักอย่างของเขา เขาต้องเป็นคนที่หาเงินได้ แล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ เพราะตำแหน่งของคุณได้ไพ่ The World ที่เป็นคู่ครอง นั่นหมายความว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ไม่ได้อยู่นิ่ง ไม่ได้อยู่กับที่ แต่ต้องทำอะไรสักอย่างที่สามารถเดินทางเที่ยวทั่วโลกได้ หรือไปโน่นไปนี่ไปต่างจังหวัดไปโน่นไปนี่ได้ เขาต้องมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังอยู่แบ็คหลังเขาที่มันทำเงินให้ ในช่วงจังหวะไปเที่ยวช่วงจากอะไร เขาจะมีชีวิตที่ค่อนข้างอิสระ ไม่งั้นก็ต้องเป็นระดับนี้เลย เจ้าของในกลุ่มของพลังงาน โรงงานใหญ่ๆ โรงงานเหล็ก โรงงานรถยนต์ โรงงานรถไฟฟ้า โรงงานพวกอุตสาหกรรมถ่านหิน พลังงานต่างๆนะคะ มันบอกแบบนี้นะคะ ในตำแหน่งของคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเขาตั้งแต่เนี่ยค่ะ ที่คุณดูผู้อ่านได้เลย เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเลย เพราะอะไร คุณได้9ถ้วย นะคะ คุณได้9ถ้วย คุณมีโอกาสได้เจอตั้งแต่เนี่ยแหละ หลังดูผู้อ่านจบ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้า หรือเดินทางออกไปข้างนอกอะไรก็แต่ มีโอกาสได้เจอ นะคะ มีโอกาสได้เจอ แล้วคนเนี้ยต้องเป็นคนที่มีตังค์ด้วยนะ มีเงินด้วยนะ ที่คุณจะได้เจอ เผลอๆนะ ผู้ชายนะคะ นารีอุปถัมภ์เลย 9เหรียญ เป็นคนมีเงินมีทอง มีทรัพย์สิน มีที่ดิน มีบ้านหลังใหญ่ เป็นคนที่คุณเข้าไปในชีวิตเขา คือเขาไม่ต้องการให้คุณมาดูแล แค่คุณอยู่กับเขา เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเที่ยวด้วยกัน มีเงินต่างคนต่าง support กัน เขาไม่ต้องการให้คุณ support ด้วยซ้ำ เพราะเขามีทุกอย่างแล้ว แต่เขาอยากได้แค่คนเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเขาอ่ะ คุณจะเจอแบบเนี้ย ใช่ พ่อแม่ พ่อไม้แม่ไม้ พวกพ่อติด พ่อลูกติด แม่ลูกติด แม่ลูกอ่อนอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสได้เจอนะคะ และคนนี้คือเป็นคนที่สามารถ support เราได้ด้วย คือเก่งทุกด้านเลยแหละนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ให้กำลังใจเพื่อนๆ แล้วก็ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ผู้อ่าน มีอะไรคอมเมนต์คุยกัน เดี๋ยวผู้อ่านไปตอบนะคะ ทุกข้อซักถามที่เพื่อนๆนะคะ ถามผู้อ่านมานะคะ แล้วก็ผู้อ่านถ้าใครสนใจในเรื่องของการดูไพ่อ่านดวงแบบเซียน รู้แต่ละตำแหน่งรู้จุดรู้ความหมาย รู้สิ่งที่มันจะเกิดว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง ผู้อ่านมีนะคะ ไปดูได้เลยใน playlist นะคะ ในการอ่านไพ่อย่างเซียนได้นะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ไปศึกษากันได้เลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ